ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นที่สนใจขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นที่แห่งนี้เมโทรมอลล์ค่ะ เป็นแหล่งรวมสินค้าที่ทันสมัยจากทั้งในแล้วก็นอกประเทศ เกรดดีแบรนด์ดังมากมาย กับความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ณ จุดทำเลที่ตั้ง อยู่ด้านล่างถนนวิภาวดี บริเวณทางเดินเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าใต้ดินโซนจตุจักรพหลโยธิน ด้วยการจัดรูปแบบเหมือนกับต่างประเทศ คือตามทางเดินจะมีการแบ่งล็อกไว้ให้ร้านค้าโชว์ของที่หลากหลาย พร้อมดูดเงินในกระเป๋าของคนที่เดินทางสัญจรไปมาโดยรถไฟฟ้านั่นเอง หรือแม้กระทั่งนักช็อปที่สรรหาแหล่งช้อปปิ้งแปลกใหม่ ต่างก็มาลงตัวกันณตำแหน่งแห่งนี้ ด้วยล่าสุดเมโทรมอลล์ได้เปิดลานกว้างภายในให้ผู้ค้าที่ประสบภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เป็นพื้นที่ขายปลีกเพื่อช่วยเหลือผู้ค้าจำนวนมาก ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจของสินค้าให้หลากหลายสารพันยิ่งขึ้นไปอีก หากช็อปกันจนจุใจจนเงินเหลือน้อย ที่นี่ก็จะมีตู้ ATM คอยให้กดมาใช้ได้อย่างสะดวกใจอีกด้วยค่ะ เมโทรมอลล์ศูนย์การค้าทันสมัย กับผู้คนที่ต้องการรูปแบบใหม่ในการช้อปปิ้ง ไม่จำกัดว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง เรารู้ว่าคุณต้องไม่พลาดมาที่นี่แน่นอนค่ะ